สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่กินข้าวอยู่ตรงรีบวางถ้วยวางชามถามว่าทำไมเรามันตลกมากเลย เพราะว่ารังมันแตกแล้วเจ้าเสี่ยวไปเอ็นคือง่ายเงิบเลยเมื่อกี้นี้ และดูความพังงือของรังนะ ไปไปก็ยังอุตส่าห์หายัดตัวเองเข้าไปนอนได้ พี่ก็สัญญาว่าพี่จะเปลี่ยนรังใหม่ให้ แต่พี่ขออนุญาตหารังที่มันพอดีกับตัวไปก่อนนะ เพราะว่าอะไรก็ไม่พอดีกับไปเลยตอนนี้ แต่แมวก็จะชอบอะไรแบบนี้เนาะเจ้าเสี่ยวฟูมองแล้วสงสัยอยากจะไปแย่งกันนั่งด้วย นี่อุ้ยไอ้สันและชอบแมวสั้นจังเลย นอนได้ทุกที่ไม่สนที่ไหนและนี่ก็คือเดินมายายกำลังเก็บมะขามสันเจ้าเสี่ยวเออจะขึ้นมานอนคักนอนแน่แท้เนาะโอ้โห นอนเป็นเฟอร์เรโรโรเซอร์เลย คือพื้นที่ตรงอื่นมันไม่สบายเท่ากับตรงนี้เนาะมันได้นอนกอดแขนกอดขากันดีแน่ถ้าเหลือสงสารตัวแกจังเลยตับไตไส้พุงแกคือไม่ใช่มวนอุ้ยปุ้ยหมดแล้วเหรอถึงแม้สภาพเก้าอี้จะห่างคนไม่สามารถนั่งได้แต่แมวบ้านฉันนั้นยังสามารถนั่งได้อยู่แม้จะเกิดเบอร์เพองาบเพองาบดูสภาพเก้าอี้นั่งได้เด้อครับผมเบ้ยผมจะตัวอ้วนตัวใหญ่ผมก็นั่งได้ผมไม่สนนี่เรียกแข้งเรียกขาอร่อยไม่ใช่อร่อยแม่สะอาดผมเป็นคนรักความสะอาดครับและอากาศช่วงนี้คือแปลกไปลึกกึกกือมากเลย ตอนเช้าคือหนาวพอตกสายมาร้อน ตอนแรกมาร้อนสิบหายก็จะเริ่มให้แมวเข้ากรงประมาณ6 โมง6 โมงครึ่งแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนมันอบอ้าวไงเขาบนบ้านทีเนี้ยแมวก็ขยันเนาะอยากเข้ากรงเร็ว แต่พอหน้าหนาวแม่ให้เข้ากรงเร็วไม่เข้าอยากเข้ากรงช้าเออแปลกๆเนาะอะไรตกลงเท้าหลังเรานี่มันยังไม่สะอาดน้ำใจหรือไงเราเลียแจ๊บแจ๊บแจ๊บ แค่เลียไม่ได้หิวเอ้ยอันนั้นไข่วะเนี่ยเจ้าเสี่ยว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 ไดเนาะมันไก่ตาไม่ทีอีกค่อยๆมาแล้วเออจะเสี่ยวไป เป็นแมวที่ชอบไปอยู่เวกเดียมไปไหนก็ไปคนเดียวไม่สนใจหาเหวอะไรนี่เรียกมาเหมือนจะมาที่ไหนได้นี่ เราเรียกมาใช่ไหมไปดมรถนี่ไปไปได้ยินพี่ไหมเอ้ยเอ้ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่กล้วยไม่น่าทอดแล้วแหละสภาพนี้น้ำก็เต็มตัววะ ก็ติดดีเหลือเกินนะก็ลำบากต้องไปเอาไม้กวาดเอ้ยไม้กวาดว่าซันเอาหวีแมวมาหวีให้ก้อนเนาะเลยสภาพเดี๋ยวจะเออเออเห็นอะไรอ่ะเออตาชอบโตนะมักสงสัยอะไรแปลกๆใหม่ๆนี่พูดไปพูดมาเออกระโดดทีบโอ้โหและนี่คือของเล่นชิ้นใหม่ที่ชิ้นใหญ่เหลือเกินเป็นกองภูเขามหึมาไม่รู้มีเศษซากอะไรบ้างอันนี้เป็นของเจ้าของที่เขามาทิ้งไว้นะแมวเราก็สนุกสนานได้เดินได้ดมดู ก็คงพากันคิดในใจแหละว่าเฮ้ยทำไมจะไม่เคยเห็นพื้นที่ตรงนี้เลยช่างเป็นอะไรที่แปลกใหม่ให้ฉันได้สนใจเป็นอย่างยิ่งเจ้าเสี่ยวไปก็ไม่เว้นเออข้างหลังเป็นเจ้าเสี่ยวเออน่าจะได้เป็นฉี่ที่ฉี่เจ้าเสี่ยวเออด้วยแหละนี่ และแมวฉันเจ้าเสี่ยวฟูอ้าวเจ้าเสี่ยวไปเออเจ้าเสี่ยวเออเฮ้ยเหลือใครยังไม่มาเจ้าเสี่ยวอ้ายอยู่ไหนดมแมวสันดมหากหากไม่คือเราก็นั่งหันหน้าไปหาเจ้าเสี่ยวฟูใช่ไหมไม่รู้จังหวะอะไรเจ้าเสี่ยวไปทิ้งตัวพอหันหน้าไปแม่รีบนั่งอย่างไวเชียวนะกลัวกลัวกลัวโดนดุหรือไงทรงเราเป็นแมวไม่มีพิรุธอะไรเลยไม่มีใครจับพิรุธเราได้ ไม่มองซ้ายมองขวาไม่มองหน้ามองหลังมองตรงอย่างเดียว แต่ในขณะนั้นนะเออก็มีพิรุธมากว่าเออเธอจะลงมาดีๆก็ไม่เนอะสงสัยมีอะไรที่แบบมันเตะจมูกเออเออเลยเมื่อถึงเวลาเขานอนทุกตัวเขานอนเขาจะเหลือเจ้าเสี่ยวไปตัวเดียวเฮ้ยได้ยินเสียงเลยงูลงมาดูตอนแรกคิดว่าเป็นงูไปไปมาไม่ใช่ค่ะเป็นแมวน้อยแต่ว่าไม่รู้เป็นแมวตัวไหน ก็ต้องลงมาห้ามแล้วก็พาเข้ากรงแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งก็คือเห็นเจ้าชายเย็นอะก็เลยบอกว่าเฮ้ยเย็นกินข้าวกินข้าวใหม่นี่เอาเลยข้าวมาให้แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเข้ามาเขาน่าจะกลัวเราก็เลยวางถ้วยข้าวไว้ตรงนี้แล้วก็ค่อยถอยออกมาแล้วก็ดูสภาพเจ้าชายเย็นกินเนอะหัวสะบัดสะบอมก็คือใส่ไปใส่มาเชียวมันเสียสมดุลแล้วเนาะเห็นแบบนี้ก็คือสบายใจขึ้นมาอย่างน้อยเขาก็กล้าที่จะเผชิญหน้าบนพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ลาไปกับเจ้าชาเย็นแมวนักสู้ของเรานะคะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ bye bye